จูมงนะคะ ศิษย์เก่าที่ชื่อจูมง แม่ผอ.เคยสอนตั้งแต่ปี 2539 หรือประมาณสัก 2540 เด็กคนนี้เนี่ยจูมงเนี่ยเป็นคนที่รำสวย ก็คือพรสวรรค์นี่เขาเต็มไปหมดเลย แล้วทีนี้ที่จำนะคะ ที่ตามองไปนี่จำเขาได้ คือเขาเป็นเด็กมีพรสวรรค์ เขาเป็นเด็กที่ รัก ศิลปะวัฒนธรรมของไทยเป็นที่หนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นที่หนึ่ง วันนี้นะทำข้าวโป่งมาฝากแม่ผอ.คนเดียวจะไปกินยังไงไหว นะคะเนี่ยดูสิลูกศิษย์เก่า ตอนนี้นี่ตอนสอนเขานี่เขาอายุประมาณสัก 16 15 16 ปี แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย40 กว่าปีมาละ 40 กว่าปีแล้วนะคะ 40 ต้นๆประมาณนั้น เนี่ยจุมงฝากมาให้ แม่ผอ.ก็จะไปก่อไฟ ด้วยถ่าน อ่อนๆ แล้วก็จะมีไม้คีบ ปิ้งไปปิ้งมาปิ้งมาปิ้งไป ไม่ใช่ของบ้านนอกนะคะ เขาบอกว่าใส่เครือตดหมาด้วย มันถึงจะพอง ไม่ใช่ของบ้านนอก แม่ผอ.เคยไปที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ปิ้งแป้งนี่แหละค่ะ ปิ้งแป้ง พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าเท่านั้นอย่างนี้อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน นี่ลักษณะ ลูกศิษย์ฝากมาให้นะคะ ดีใจจังเลย ขอบใจจูมง ยังคิดถึงจูมงเสมอ ยังไม่เคยลืมเธอเลย ตั้งแต่เธอเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เป็นต้นมา ตั้งแต่15 ปี จนเดี๋ยวนี้จูมง 40 ต้นๆละก็ยังพูดกลับไปกลับมา เพราะว่า ดีใจมีอะไร ถึงมันจะคนอื่นอาจจะมองว่าข้าวโป่ง อาจจะ แต่ว่าสำหรับแม่ผอ.นะ มันคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจ แล้วก็ถ้าไม่รักกันจากหัวใจจริงๆยายจะฝากมาให้ใช่ไหมคะ ลูกศิษย์เก่าค่ะ